วันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนจะมาเอาชีวิตรอดเป็นเหล่าซีฟู้ด โดยมีทั้งกุ้ง ปลาหมึก แซลมอน และปลาบ๊อบ ซีฟู้ดอย่างพวกเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นก็คือการขึ้นเป็นราชาแห่งท้องทะเล ดังนั้นพวกเราจะต้องไปฆ่าเจ้าแห่งท้องทะเล Leviathan กันก่อน แต่ก่อนอื่นเลยครับ
กูลงละ
บ๊อบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่แล้วไม่แล้ว
บอ
บ๊อบ
โอ้ยมึก
เอ้ย
มึก
พวกกูสู้กลับ
เฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูเนี่ยเพื่อนกูเพื่อนกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูสู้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 
เพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูอยู่อย่าทำอะไรเพื่อนกูเฮ้ยเพื่อนกูเพื่อน
เอาแม่
เพื่อนกู
แม่มึงเหรอ
เพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนไหนทักทายทักทายทักทายก่อนทักทายก่อน
บ๊อบบ๊อบ
อืมอืม
บ๊อบบ๊อบ
อืมอืม
กูหนีบหนีบหนีบ
มันใครวะ
อีอี
มันใครวะเออ
เออ
เออโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ
เอา
เออไม่กูตาย
อะ
เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นหมึกกูเห็นหมึก
เออกุ้งกุ้งกุ้งไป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 ไหนอยู่ไหน
กุ้ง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 ตำบักฮุงไม่ใส่ปลาร้า
อ๋อโอ้โอ
กุ้ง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 
้ no
โอ้ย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 โดนอะไรโอ้ยโอ้ย
อะไรอะไรอะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ
บ๊อบ
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยกุ้ง
เอ้า
อะไร
ตัวอะไรกัดกุ้งไม่รู้ตัวอะไรกัดกุ้ง
โอ้ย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 มันกัดกูกัดกูแล้วมันกัดกูอีกแล้วกัดกูออกไปออก
เฮ้ยไอ้กุ้งกุ้งมึงปะเนี่ยไอ้กุ้งมึงปะเนี่ย
อ้าวอ้าว อ้าว
ดิ่งเลยดิ ทำไมวะ
โอ้ muscle memory อ่ะ
เออ muscle memory จริงเล่นไปค้ามาหลายปี
โอ้เป็นปลากุ้ง
โอ้โอ้โดนบุกบ้านโดนบุก
โอ้
โอ้ shit
โอ้
เพิ่มเติมนะครับน้องๆ
เรามีโอกาสหา crying obsidian เจอไหม
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ว่าไงโพไซดอนชมพู จีบเราจีบเธอได้ไหมอ่ะ
โอเค
จีบได้ไหมเธอสวยจังอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยตัวนี้ก็สวยแน่ๆนี่เพื่อนเรานี่นา เราขอได้ปะขอได้ไปไปห้องพี่ไหมน้อง
เออ
ไปไปสนใจไปห้องพี่ไหมตัวแรก
เออตรงนี้มี
คนอะไร
สวย
เวเวลาปลาหมึก
ปลาหมึก
คนอะไร
จีบหญิงก็พูดกันอย่างนี้เหรอ
โรคจิต ปลาหมึกโรคจิต
แล้วเราลงเหมือนกันไหม
เอาไหมเราเหมือนกันมีอาหารอยู่นะแซลมอน
เฮ้ยเธอ ขอได้ไหม ได้เปล่าได้เปล่า
ได้เลยกุ้ง ลงไปลงลงเหมือนกันเนี่ยจะขุดไปหาตั้ม
อ่ะปะปะปะเหมือนกัน
ขุดไปหาปลาหมึกกัน
โอ้
อุ้ยปะวานหัวทุน
ขึ้นล่าง
หัวทุน โดนแดกไปแล้ว
โดน โดนปลาวาฬแดก
โอ้ยมึงรีบไปจากบ้านกูได้ไหมเฮียอ่ะอ่ะอ่ะ
หัวทุน
อ่ะ
หัวทุน โดนแดกไปแล้ว
โดน โดนปลาวาฬแดก
โอ้ยมึงรีบไปจากบ้านกูได้ไหมเฮียอ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมวาฬหัวทุยถึงได้หิวปลาหมึกขนาดนี้ คาชาลอตเวลหรือวาฬสเปิร์ม เป็นวาฬที่มีฟันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นนักล่าที่มีฟันที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย และอาหารที่มันชอบกินนั่นก็คือปลาหมึกนั่นเอง
ผิวตัวก็ใหญ่โอ้ยโอ้มึงอีกแล้วนะอ๋อ มาดิวะ
ด้วย ช่วยด้วย
มาดิวะ
เออกูกูกูจะไปกูจะไปช่วยกูจะ
อ๋อ
ด้ว
กันอ่ะ
มึงรู้ไหมว่ากูอะสควิดเกมมึงเคยเล่นหรือเปล่า
ย อืม อ้าว
มึงเคยเล่นอ่ะเฮ้ยไอ้
ป้องกัน
โอ้ยโอ้มึงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยโอ้ย
ด้วย
อยากมีไทเดนไหวเหี้ยปลาใส่แม่ง
กูสาห์หนีแล้วนะมึงนี่นะจะมาหากูไอ้เหี้ยไม่อิ่มยังไงไอ้อ้วนอ้วน
โอ้ย
ไอ้อ้วน
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ตัวใหญ่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
ปลาหมึก
โอ้ยอีอ้วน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 มึงจะแดกเลยนะฮะไม่อิ่มเหรอไม่อิ่มเหรอฮะไม่ออก
เลยสิ
อะไรอ่ะกูอยากขึ้นไปดูแล้วเนี่ยตอนนี้เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยฆ่ามันเราเก่งขึ้นแล้วฆ่ามัน
ไอตัวนี้ไม่กัดตัวนี้ไม่กัดน้องไม่กัด
มันไม่ใช่ศัตรูนะ
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่กาด
ไม่กอดแล้วทำไมอะกู
ตัวนี้น้องไม่กัด
อ๋อ aggressive จัดจัด
ถ้ากูจะเป็น ถ้ากูจะเป็นเจ้าทะเลกูต้องฆ่ามันโอ้ย
นี่กู
เอาไอ้ปลาหมึกนี่ด้วยปะไอ้ปลาหมึกเนี่ย
จะ จะ
ฆ่าหมดฆ่าหมด
เอ้ย
ฆ่าหมดไม่เหลือใครไม่เหลือใครอืม
กูจะบวกปลาหมึกกูจะบวกปลาหมึก
อืม อืม เอาดิ มาอืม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 
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันดูดมันจับมันจับ
ปลาหมึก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 เอ้ยจับจับช่วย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 
โลโลกลางโลอยู่กลางโลอยู่เออ
อาหารอาหารอาหาร
อะไรอะปราสาทอะไรวะเนี่ยพระราชวัง
เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวางอะไร
ซันเคนซิตี้ว่ะ
กวาง
เฮ้ยไอ้ตั้มจำพิกัดไว้เดี๋ยวไปด้วยใหญ่ปะ
ใหญ่มาก
มันวางสีอะไรสีดำเปล่า
เฮ้ยจำไว้จำไว้
สีเงินอ่าอันนี้หน่อยหน่อย
เป็นวังเป็นวังสีอะไร
มันวางแบบไหนอะ
สีเทาสีเทา เดี๋ยวส่งไปให้
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ส่งไปให้
เหมือนจะใช่ว่ะใช่
แล้วอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงกลางเลย กำลังจะเจาะ
โอเค
ใช่ไหม
เจาะแล้ว
กะกลางไหนกลางไหน
กลางลิงกูกลางลิงกูวิใช่ใช่โอเคเจอเจอจริงใช่
แล้ว
เจอเจอ
สรุปคือยังไง
ไม่ต้องหาแล้วอันนั้นอะ
อ่ะโอเคงั้นกู
เออ
แล้วมึงดูหน้าบ๊อบดิโอ้
มือบอบ
เหี้ยเลย
นี่ต่อไป
เพลงอะไรอ่ะ
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนเอามันมันมัน
เฮ้ย
What the fuck
เอ๊ะ
What?
เย้มันมาแล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้บ๊อบเต้นบ๊อบเต้น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออ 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 ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
โอ้โหฮะ
โอ้ donate donate ให้
donate ครับ donate เลยครับ donate เลย
บูม
donate
ครับ
กุลดีนะโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากฟังเพลงนี้ต่อนี้ต้องไปตามต่อในตั้มเรคคอร์ดนะครับผมแต่ไม่น่ามีเพลงนี้
ฝาก ทำเรคคอร์ดนะครับ TikTok ครับผม ติดตามเลยฮะ
ใครตีกูอ่ะ
เปิดมอนแล้วใช่ปะ
หรือนี่คือบอส เปิดแล้วเปิดแล้ว
บอสบ๊อบไง
ถือถือ
สรุปคือบอสบอสคือพวกเราเองตีกันเองใน
ถือถือ
ตือตือตือหุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เย็ดเค
เฮ้ย
The fuck อะไร
มีอะไรเพื่อน
มันงาบมันงาบเข้าไป
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ยเย็ดเค
เฮีย
มีเพลงด้วยมีเพลงด้วย
มาเลยตีมัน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 
เพลงด้วยมีเพลงด้วยปิด ปิดเพลงก่อนไหมเนี่ย
ต้องไปหลอกเอาเลยบวกเลย
ไม่น่า
เอาเลยเอาเลย
บวกเลย ราชาโกสลาส
เอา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 ใช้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 
บวกบวกบวก
เอาไปจะ โอ้ยมีอย่าทำอะไรคอที่กูไอ้เหี้ย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่กระจอกกระจอกกระจอกมากกระจอกมาก
โอ้ยโอ้ย
อ่อนมากก็กูบินได้นะ
โอ้ยกูโดนมันง้ำมันง้ำมันจับมันจับกูมันจับมันจับ
นี่ตัวอะไรเนี่ยเอ๊ะนี่ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยระวังแสงแสงแสงโอ
มอส โอ้ยระวังระเบิด
้
โอ้โห
คอนดูกูระเบิดไปแล้ว
กินแก๊บก่อนกินแก๊บก่อนกินแก๊บก่อน
กูเอาติดเจ
โอ้ยคุณโดนข้ามคุณโดนข้ามอ้าวอ้าวอ้าว
กินแก๊บแล้วกินแก๊บแล้วบวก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 
โอ้เชี่ย
เยี่ยมันว่ะมันว่ะมันว่ะ
อืมอืม เข้ามันเข้ามันเข้ามัน
ไม่ตายกูยังไม่ตาย
เฮ้ยคนดูอิดพัง เฮ้ยมันทำไร
เป็นไรไม่เป็นไร
มาแล้ว
มาทำอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโดนฉีดโดนฉีด
โอ้ยว้าว ว้าวว้าวว้าวตีตีหลัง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 
โอ้
ก็ซิล่า
เฮ้ย อืมอืมอืม
เลือดเหลือสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยมันทำไรมันทำไร
ตลกด้วยเหรอตลกเหรอตลกเหรอ
ระวังระวังระวัง
ทำให้เรา
ระวังแสงแสงแสง
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูมองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
มันเล็งใครมันเล็งใคร
เจอแล้ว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 มันเล็ง
กูตีกูตีกูตีหลังกูตีหลังมันกูตีหลังมัน
มาเล็กกูอยู่ ตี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 
ตีตีจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตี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 
ตี
ออนออน อ้าว
เออ
เฟส
เฮ้ย
เหมือนจะเล็งกู
สองเฟสสอง
อ้าวมีเฟสด้วยเหรอ
ไปสองเหรอ
เฟสสองเฟสสองเฟสสอง
ทำไมกูชอบเล่นมอดอะไรที่มีเฟสแต่ว่าแม่งเลย
บวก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 
อันนี้ต้องหลบปะเนี่ย ต้องหลบปะเนี่ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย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 
นี่ผมหลังบ่อย
นะ มันมันฉีดมันฉีดลบลบลบ
ชาร์จชาร์จประมาณ
ตีหลังตีหลังจังหวะนี้แหละ
โอ้โห
อืมอืมอืม
มันเกินมันเกินเพลงมันเกินอ่ะ
อืม ตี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 
มาแล้วมาแล้ว
อืมลงแล้ว
ตีตีตี
ตีด้วยตีด้วยตีด้วย
ผมตีผมตีผมตี
แปดสิบเก้าแปดสิบห้าแปดสิบห้า มันมันทำอะไรอ่ะ
ระวังแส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 งที่พื้นแสงที่พื้น
ระวังแสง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  ไม่เท่าไหร่อันเนี้ยได้แสงใครโดนก็บ้าแล้ว มึงทำอะไรอ่ะเลือดเหลือห้าสิบอ่ะโคตรกระจอก
ลุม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 
ลุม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 
มึงได้แค่นี้ ได้แค่นี้กูเล่นมาตั้งนานมึงได้
อือ
เออ
อือ
แค่นี้
ว่ามาดีว่า
มาดิวะเออ
เราอัดมุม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 แล้วอัดมุมเข้ามุมเข้า
อัดมุมอัดมุมทำอะไร
อัดมุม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 
ทำอะไร มึงทำอะไรล่ะเออ
อืมอืม
ใช่เรื่องไหมล่ะ
อืม อืม
เฮ้ยอะไรแผ่นอะไร
ใช่เรื่องไหมล่ะ
สี่
แผ่นอะไร
ใช่เรื่องไหมล่ะ
สองเออ
ใช่เรื่องไหมล่ะเออ
เฟสสามเปล่าเฟสสามเปล่าหมดแล้วใช่ไหม
เอ้ย
ว้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
ว
อุ้ยเก็บเก็บเก็บกูเก็บ
เอ้า ทำไมมัน
เนี่ยเหรอ
ลอยวะ
แค่นี้นะ
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
อ่า